มาแล้วขนมปังน้องได้แล้วนะ จะเปิดให้ดู ขนมปังมันขึ้นเยอะแล้วประมาณสี่สิบนาทีจ้ะประมาณนี้นะมันแล้วแต่ฤดูหนาวก็จะช้าหน่อยฤดูร้อนก็จะเร็วหน่อยน้องจะเอาไว้ที่นี่ก่อนแต่ว่าน้องจะมาเตรียม แป๊บนึง พิมพ์ของเราก็จะแล้วแต่ขนาดของน้องจะใช้ไซส์เล็กนิดนึงแล้วก็ ไซส์ขนาดนี้นะคะ น้องก็จะตัด ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่า น้องใส่ น้องก็จะตัดลง ครับ พอดี ประมาณนี้นะคะน้องก็จะเอาตาวางที่นี่หลังจากนั้น น้องจะทำให้ดู ก็พับครึ่ง ใช้กรรไกรตัด ตัด ง่าย มันก็จะลงเร็ว ประมาณนี้นะ เอาวางที่นี่ก่อน อ่ะน้องจะเริ่มทำ ประมาณนี้แหละ เอาวางที่นี่ก่อน เอามันออกบีบลมออกนิดนึง บีบลมออก เสร็จแล้ว แบ่งให้มันเท่าๆกันนะคะ เก็บไว้ ใส่โบ แล้วก็ปิด แล้ว สี่ก้อน แล้วแต่ถนัดไผถนัดมันนะน้องชอบทำแบบนี้ <laughs> มันง่ายจ้ะ แบ่งเป็นสี่ก้อนเราก็เอาวางหาที่คลุมก็ได้ แป้งแห้งเร็วนะน้องจะใส่ตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้ แป้งมันจะแห้งเร็วมากๆเลยจ้ะ อ่ะเสร็จแล้ว โลจ้ะ แล้วแต่ใครชอบก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะ ประมาณนี้นะคะนี่นี่ แล้วก็จะใส่ในพิมพ์ ใส่ไปเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วน้องจะทำให้ดูนะประมาณนี้นะ ไปเรื่อยๆ ทำขนมปังเนี่ยใช้เวลานานจ้ะ นานกว่าปกติกว่าจะได้กินก็ น้องจะทำเป็นขนมปังสีขาว แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะ แล้วก็ใส่อีก แล้วแต่ขนาดพิมพ์ พับ สี่อัน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะ ประมาณนี้เลย เราก็จะเอาอะไรคลุมใช่ไหม คลุม เอาผ้าคลุมอีกทีหนึ่งรอให้มันขึ้น ใส่เข้าไปที่เดิม <laughs> จ้ะ แดดออกแล้ว เสร็จแล้ว ผ้าคลุมนะคะถ้าไม่ผ้าไม่คลุมนะ มันจะอ่ามันจะช้าค่ะน้องก็จะเอาผ้าคลุม คลุม นานเลยค่ะประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วแต่อากาศอุณหภูมิในห้องเรานะ ถ้าเรา เอาไว้ข้างนอกมันก็จะนานนิดหน่อยแต่ถ้าเราเอาไว้ แบบนี้เราก็ปิดประตู ประมาณนี้นะคะอันนี้คือ ทำโดให้ดูง่ายจ้ะทำขนมปัง ทำง่ายมากๆเลยน้ำตาลถ้าเราไม่อยากใส่เยอะ เราก็ใส่นิดนึงได้แล้วแต่เราแล้วแต่ความชอบแต่ว่าน้องลืมใส่ผงนมเข้าไปมันจะทำให้ อ่า ขนมปังของเราอ่ามีรสชาติดีขึ้นแต่ไม่เป็นไรค่ะครั้งหน้าก็แล้วกันแต่ว่าน้องไม่ทำบ่อยๆอันนี้ถือว่า น้องทำขนมปังเนี่ยนานแล้วนะตั้งแต่น้องทำให้สามีเอาไปให้บริษัทจ้ะเขาจะมีแชร์อาหารจะเป็นอ้อ อ่าอาทิตย์อาทิตย์ต่อไปใครจะเป็นคนทำ baking ใครจะเป็นคนทำอาหารกลุ่มนี้กลุ่ม กลุ่ม ไอ ที อย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าอ๋อคนนี้เขาจะเวียนกันทำอาหาร บางคนจะทำเค้กน้องก็จะทำขนมปัง อ่าซอสโรล แล้วก็จะมีขนมปังเอเชียจะทำมัน เหมือนกับโคซองอย่างเงี้ยเอาไปให้เขากินแล้วก็ทำเค้กอีกนิดหน่อยแล้วก็เอาไปจ้ะ นานแล้วที่น้องไม่ได้ทำ แบบนี้เอาไว้กินเพราะว่าน้องซื้อ sourdough มาจากอ่าร้านมอโวสุนอาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้งพอดีว่าเมยาเรามา จ้ะเรามาวันที่นี่ก็เลยเฮ็ดสู้เพิ่นกินมันก็เลยหมดน้องก็เลย วันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์น้องก็จะไปวันเสาร์ ประมาณนี้แหละโอเคนะคะรอดูว่ามันสุกแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวน้องจะทำให้พี่ๆดูเดี๋ยวน้องขอเคลียร์ก่อนนะคะขนมปังน้องได้แล้ว น้องจะ ตอกไข่ใส่ ที่โบ หนึ่งฟองแค่นั้นเอง เพื่อที่จะ ใครจะใส่นมลงไปนิดนึงก็ได้นะแต่ว่าน้องไม่ชอบ ตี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 ก่อน ตีให้เข้ากัน อาบน้ำเพิ่งเสร็จไหว้พระเพิ่งเสร็จ ได้แล้ว มันขึ้นสองเท่าแล้ว น้องทำ ขนมปัง เป็นยังไงมันขึ้นแล้วมันก็ดูดีเห็นไหม เอาไข่ใส่เอานมใส่เอาอะไรก็ได้เนยแข็งใส่ก็ได้แต่น้องชอบไข่ ทาไปเลย หอมมากๆเลยค่ะหอมเนย ก็จะหอม อีกนิดนึง ใส่งาไหมแล้วแต่ใครชอบใส่งาอันนี้จะเป็นซีดของ อะไรนะจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ ที่ใส่อ่า น้องจำชื่อไม่ได้เอามาใส่อ่าเลมอนเค้กจ้ะ น้องจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร จำไม่ได้นะ เดี๋ยว เผื่อน้องคิดออก ใส่ไปเลย ถ้ามันมีสีสันเฉยๆพี่พี่ไม่ใส่ก็ได้หรอกแต่ว่าน้องชอบ ใส่ให้มันดูสวยงาม มันก็ไม่มีอะไรหรอกใส่ให้มัน ให้มันสวยเฉยๆไม่ใส่ก็ได้ จำชื่อมันไม่ได้นะคะ ก็จะดู เหมือนกับ เหมือนกับเราแต่งหน้าเลยถ้าเราไม่แต่งเราก็ไม่สวยถ้าเราแต่งหน้ามันก็สวย ก็ทำมัน สวยๆแล้วกันประมาณนี้นะคะ อันนี้ใช่ไหมน้องก็จะใส่งาดำ ผสมกันก่อน ใส่งาดำเข้าไปก่อนนะคะ ต่อไปเป็นงาขาว ผสมกันค่ะ มันจะได้ สวยงาม ผสมกัน หวังว่าพี่ๆจะเห็นนะคะ โอเค เป็นหวัดค่ะยังไม่หายเลยพี่ๆจ๋า แล้วเราก็จะเอาเข้าเตามาดู มา นี่แหละ สองอันมาดู น้องวอร์มเตาไว้แล้ว อุ่นแล้วไหมร้อนแล้วน้อง น้องทำไว้ ก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะต้องวอร์มเตาก่อนนะ ได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง เสร็จแล้วค่ะ ง่าย เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อว่ามันเป็นยังไง ได้แล้วค่ะ ไหม น้องจะปิด ได้เวลาแล้ว อุ้ยน่ากินมากๆเลย ตั้งก่อน แป๊บเดียว ง่ายไหม <laughs> นี่ก็ไม่ร้อนแล้ว แป๊บเดียวก็ได้กิน มันจะนุ่ม รอก่อน เอาอันนี้ออก ขยายออกนิดนึง สวยไหม สวยไหม ถ้าไม่อยากจะให้มันเป็นก้อน เป็นก้อน เป็นก้อน เราสามารถทำมันเป็นโดแล้วก็จะเป็นชิ้นเดียวกันได้ แต่น้องชอบเพราะว่ามันจะแกะชิ้นนี้ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้กินได้ เห็นเด้ เห็นไหม ขนมปัง หอม หอมไหมคะ เป็นชิ้น พี่เห็นไหม อร่อยมากๆเลย น้องจะกินกับแยมก็ได้ เห็นไหม ขนมปังนิ่มมากเลยค่ะ นิ่มมากๆเลย อืม กินกับ อร่อย อืม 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 น้ำหนักน้องขึ้นแน่เลย อืม ก็ จะไม่ทำอีก <laughs> ไม่ทำอีกอย่าขอนะ บอกว่าทำขนมปังให้ดูหน่อย อย่าบอกนะ พอแล้วนะคะ อืม ให้ดูแล้ว ข้างในเป็นประมาณนี้ น้องก็ทำแค่นี้แหละ ถ้าอยากกินก็ดูคลิปเก่าก็แล้วกัน ถ้าทำบ่อยๆ น้องจะไม่ลดน้ำหนักจ้ะ น้องก็จะกินกินกิน อันนี้อร่อยมาก เราต้องหยุด เราต้องพอ ถ้าสามีอยู่บ้านแป๊บเดียวแกก็หมด แกก็จะเดินไปเดินมา แกทำงานที่บ้าน โอเคนะคะ หวังว่า จะลองเอาไปลองทำดูมันทำง่ายๆ ถ้าไม่มีเครื่องเราใช้มือก็ได้ ทำแป้งให้เข้ากัน ง่ายจ้ะ ขนมปังทำง่าย อร่อยด้วย สดด้วย ใหม่ด้วย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย